ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และพระอาจารย์ทุกๆรูปเจ้าค่ะ ดิฉันพรพัฒน์ นรารัตน์วันชัยค่ะ ด้วยคำถามที่มีผู้คนชอบถามนะคะว่านึกยังไงถึงนำที่ดินที่สวยใน location แบบนี้น้อมถวาย ก็ด้วยด้วยหลักคิดที่ว่าเราเป็นชาวพุทธนะคะ แล้วก็ได้ยินมาเสมอว่าเราจะน้อมถวายสิ่งที่เลิศที่สุดที่เรามีอยู่ หลักคิดนี้แหละค่ะ เปรียบเสมือนกับว่าเวลาเราจะไปใส่บาตรนะคะ เราก็จะใช้ข้าวที่อยู่ข้างหน้าสุดนะคะ ที่งามที่สุดสวยที่สุด แล้วก็น้อมถวายไปด้วยความอิ่มเอมใจ ที่ดินแปลงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ขอเรียนว่าเป็นที่ดินที่สวยที่สุดและดีที่สุดที่ครอบครัวของเรามีอยู่ ก็คิดว่าไม่เหมาะและไม่คู่ควรสำหรับที่เราจะใช้สำหรับส่วนส่วนตัวนะคะ ก็เลยตัดสินใจน้อมถวายด้วยด้วยความเต็มใจ แล้วก็เอ่อเวลาผ่านมารวดเร็วมากนะคะ เจ็ดปีแล้ว ทุกครั้งที่หันกลับมามองแล้วเห็นภาพที่เกิดขึ้น เทียบระหว่างวันนี้กับเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ก็รู้สึกทุกครั้งค่ะว่าเหมือนฝันแล้วก็ปลื้มใจมากค่ะ มันเกินกว่าที่คิดไว้มากค่ะ ความเจริญไม่ใช่แค่ทางด้านวัตถุนะคะ เพราะว่าเราจะสร้างความเจริญทางวัตถุ สร้างที่อยู่ที่สัปปายะ ก็คิดว่าหลายๆท่านหลายๆที่ก็มี มีศักยภาพมากพอที่จะทำได้ ไม่เหลือความสามารถของหลายๆท่าน แต่ว่าการสร้างหมู่คณะที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะพุทธบริษัททั้งสี่ ให้สมบูรณ์และแข็งแรง แล้วก็เป็นที่น่าชื่นชม บำรุงงานพระศาสนาได้อย่างเต็มที่ ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นอย่างชัดเจนนะคะ มาตรงนี้ได้เห็นก็ปลื้มใจค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกเณร สามเณร พระภิกษุสงฆ์ ไปถึงจนถึงญาติธรรมที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน ประกอบคุณงามความดี เราได้เห็นเลยค่ะว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ก่อเกิดขึ้นในลักษณะของเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาจริงๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าศาสนาพุทธนั้นที่สอนให้เราเนี่ยมีศรัทธาประกอบด้วยเหตุผล เราจะเห็นอย่างชัดเจน จากการเป็นอยู่ที่นี่ก็คืออยู่อย่างต่ำกระทำอย่างสูง ทุกท่านมีจิตโมทนาบุญซึ่งกันและกันทั้งหมู่คณะเลย ตรงนี้ต่างหากค่ะที่เป็นความงดงาม แล้วทุกครั้งที่ดิฉันหันมามองแล้ว ไม่เคยรู้สึกแม้แต่น้อยว่าเสียดายพื้นที่หรือเสียดายทรัพย์ที่ได้น้อมถวายไป กลับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม และดีงามที่สุดด้วย ถ้าแม้ว่ามีโอกาสได้ตัดสินใจแบบนี้อีก จะสักกี่ครั้งดิฉันก็ยังยืนยันที่จะตัดสินใจเหมือนเดิม ก็คือน้อมถวายด้วยความเต็มใจ แล้วก็วันนี้ ได้ยิ่งเห็นในสิ่งที่เจริญงอกงาม ไม่ใช่แค่การพัฒนาวัตถุ แต่เป็นการพัฒนาจิตใจ แล้วก็เห็นความแข็งแกร่งของหมู่คณะที่เรียกว่าพุทธบริษัทสี่ที่นี่แล้วเนี่ย ดิฉันยิ่งมีความปลื้มปิติ แล้วก็เชื่อในบุญ ศรัทธาในบุญมากยิ่งขึ้น แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปนะคะ ว่าปัจจุบันนี้เด็กสมัยใหม่ ท่านอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิต ในแง่ที่พบกับความทุกข์ มากๆ หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเหมือนกับรุ่นเบบี้บูมอย่างดิฉันเนี่ยนะคะ ก็มีมีโอกาสได้ทำงาน แล้วก็มีโอกาสเจอกับประสบการณ์ที่ต้องต่อสู้อะค่ะ เด็กสมัยใหม่มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อม แต่จะขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งทางด้านของจิตใจ จะมีความเปราะบางค่อนข้างสูง แล้วก็ ยึดถือความเชื่อของตัวเองเป็นที่พึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่าจะมีโรคซึมเศร้า แล้วก็จะมีโรคอื่นๆอีกมากที่เกี่ยวกับเรื่องของ ทางจิต ทำให้ ไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยว เป็นความเปราะบางของสังคมด้วย ดังนั้นดิฉันก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่า ถ้าแม้ว่าเยาวชนมีโอกาสได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาแล้ว นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับวัคซีนนะคะ ที่จะทำให้จิตใจและ การประพฤติอยู่ในความ มั่นคงมากขึ้น มั่นคงในที่นี้ดิฉันอยากจะเรียนว่าความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจสังคมเนี่ยยังไงก็ต้องประกอบด้วยความมั่นคงทางจิตใจขึ้นมาก่อนค่ะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราไม่สามารถจะนำพาสังคมให้ไปอยู่ในความสงบสุขได้อย่างแท้จริง งั้นการประกอบความมั่นคงตรงนี้ดิฉันยังถือได้ว่า ศีล ทาน ภาวนาเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ค่ะ เหมือนกับเสาที่มีสามหลักที่ต้องยึดโยงกัน แล้วก็มีการให้ตัวกันได้นะคะ มันจะไม่เหมือนกับเสาสี่เสาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นชาวพุทธของเราต้องประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นพื้นฐานของจิตใจที่ จะพร้อมในการที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เรื่อยๆยิ่งไป แล้วเราก็ชอบอย่างหนึ่งนะคะว่าทางการสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เรามีความขันติแล้วก็โสรจะไปด้วย มีทั้งความอดทนและมีความเสงี่ยมงดงาม ดังนั้นเนี่ยการกระทบกระเทือนกันเนี่ยก็จะมีน้อยมาก สังคมจะมีความสงบสุขได้ง่ายยิ่งขึ้น นั่นจึงถือว่าคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราอ่ะได้มีหลักยึดทางศาสนาที่สอนให้เราใช้เหตุและผล แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าเข้มแข็ง นะคะ เคร่งครัดกับตนเอง แต่ว่าผ่อนปลนให้กับผู้อื่น อ่อนโยนแต่ไม่ได้อ่อนแอ อันนี้จะเป็นหลักคิดทางพระพุทธศาสนาที่สอนให้เราเป็นคนแบบนี้ ก็เชื่อได้ว่าถ้าทุกท่านน่ะมีแนวทางไปในด้านเดียวกันก็คือผ่อนปลนกับผู้อื่น เคร่งครัดกับตัวเอง พัฒนาตนเอง เราก็จะนำมาซึ่งความอยู่รอดด้วยกันไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ที่เราต้องเผชิญกับภัยเศรษฐกิจก็ดี ภัยทางสังคมที่ มีความเปราะบางด้านความสามัคคีก็ดี หรือแม้กระทั่งภัยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่รุกรานเข้ามา ตรงนี้เป็นทำให้พวกเราอยู่ในสภาวะที่ ทุกคนต้องยากลำบากไปด้วยกัน นั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถรอดโดยลำพังได้ เราต้องรอดไปด้วยกัน ดังนั้นการอยู่ด้วยกันด้วยความรัก แล้วก็ยึดหลักที่ต้องยิ่งให้ยิ่งได้ ตรงนี้จะทำให้เราอะรอดไปด้วยกันได้ค่ะ นะคะ ก็หวังอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนชาวพุทธทั้งหลายค่ะ ก็จะ เดินทางเข้ามาในหลักคำสอน แล้วก็มีความมั่นใจ มีความศรัทธา แล้วก็เชื่อในหลักเหตุผลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราอะค่ะ เราก็จะมองเห็นค่ะว่า ทิศทางที่เราจะเดินไปด้วยกันนั้นน่ะ เป็นหนทางที่เรียบง่ายไปสู่ความสงบระงับที่ดีนะคะ ตรงนี้เราก็เริ่มต้นจากการสละ สละก่อนนะคะ เมื่อเราสละแล้วเนี่ย มันเป็นความแข็งแกร่งของจิตใจเราที่มากยิ่งขึ้น ดิฉันเองก็เชื่อได้ว่าชาตินี้ไม่ใช่ชาติแรกค่ะ ที่ดิฉันกล้าที่จะทำบุญ และไม่ใช่ว่าดิฉันทำเยอะอยู่คนเดียวนะคะ หลายๆท่านที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยก็คือทำสุดกำลังกันทุกคนนะคะ เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เคยสอนนะคะว่าทำบาทหนึ่งก็ให้ปลื้มพันล้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขอะค่ะ ดิฉันว่าตัวเลขมันไม่สามารถจะวัดศรัทธาได้ นะคะ ขอให้เราทำมาด้วย ทรัพย์ที่บริสุทธิ์ใจที่บริสุทธิ์ตั้งมั่น ไม่มีมากและไม่มีน้อยค่ะ มีแต่เต็มกำลังสุดกำลัง แล้วก็ มีแต่ความปลื้มปิติยินดีในสิ่งที่เราได้แบ่งปันเพื่อส่วนรวม ก็ดิฉันมองเข้ามาณที่แห่งนี้ทุกครั้งนะคะ ก็เห็นลูกเณร เห็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีความงดงาม และมีการแสดงออกที่ สงบเสงี่ยม ระงับที่ดี เป็น หลักชัย เป็นหลักใจให้กับ สาธุชนได้เป็นอย่างดี เราจะพิจารณาที่การกระทำมากกว่าคำพูด แล้วเราก็จะพิจารณาที่สิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างงดงามที่สุด ก็คือปัญญาแตกฉานไปพร้อมๆกับการดูแลเรื่องการภาวนาให้เกิดสมาธิสติ นี่ก็คือความงดงามที่ฉายออกมาแล้วทำให้การบำรุงเลี้ยงไปด้วยกันในสังคมเนี่ยค่ะ เป็นสังคมที่อบอุ่น แล้วก็คิดว่างานพระศาสนาเนี่ยค่ะ ต้องการนะคะ คนที่มีใจเสียสละที่จะมาช่วยกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บวชหรือจะเป็นฆราวาส ท่านก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของสังคมโลกได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอกราบโมทนาล่วงหน้านะคะ สำหรับทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้บวชที่รักษาศีล เป็นอย่างงดงามและเป็นกำลังของพระศาสนา และเป็นโอกาสให้พวกเรา ท่านเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราได้ทำบุญกับท่านอย่างปลื้มปิติ แล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้มีส่วนร่วมในการบำรุงพระศาสนาตรงนี้ แล้วก็กราบโมทนาบุญกับ คุณแม่ โดยเฉพาะที่นี่นะคะ คุณกราบโมทนาบุญกับคุณแม่รื่นค่ะ ซึ่งมาทุกครั้งก็พบท่าน แล้วก็เป็นปูชนียบุคคล ซึ่งมีความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างยิ่ง ท่านไม่มีความ ถือเนื้อถือตัวหรือว่า เป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องมาดูแล ท่านดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็ดูแลผู้อื่นด้วย ดิฉันก็ขอโมทนากับท่าน แล้วก็ยึดถือว่าท่านเป็นแบบอย่างของอุบาสิกาที่งดงามนะคะ แล้วรวมถึงท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังหลักของธุดงคสถานชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นคุณที่มาโมทนาบุญด้านของ การครัว หรือแม้กระทั่งการทำความสะอาดสิ่งต่างๆ คือเข้ามาเห็นสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นเลยค่ะว่านี่คือศักยภาพของบุคคลอย่างแท้จริงค่ะ ดิฉันขอโมทนากับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็กฐินปีนี้ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับสาธุชนทุกท่าน เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ได้รับข่าวสารนี้แล้ว ขอให้มามีส่วนร่วมในบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันค่ะ ในชีวิตหนึ่งของเรานะคะ ถ้าจะมีโอกาสได้ร่วมสร้างวัดสักหนึ่งวัด เพื่อให้เป็นที่พึ่งพาของสาธุชนของประชาชนโดยทั่วไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ฉันถือว่าไม่ได้เป็นโอกาสที่หาได้ง่ายเลยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดียิ่งในตอนนี้ที่เราจะได้ทำบุญใหญ่ครั้งนี้ร่วมกัน ขอโมทนาไว้ล่วงหน้าณโอกาสนี้เลยค่ะ